สวัสดีค่ะ ทองคำเป็นแร่โลหะมีค่าที่เป็นธาตุธรรมชาติชนิดหนึ่ง ผลึกอยู่ในระบบสามแกนเท่า สีเหลืองทอง เป็นแร่ที่มีความถ่วงจำเพาะสูง จึงหนักมาก วาวแบบโลหะ สีผงสีเหลืองทอง สามารถดึงเป็นเส้นหรือตีเป็นแผ่น แผ่ให้เป็นแผ่นบางมาก เรียกว่าทองคำเปลว ละลายในกรดกัดทองเท่านั้น อาจผสมกับธาตุอื่นได้ เช่น เงิน ทองแดง เหล็ก พบอยู่ทั้งในแหล่งตะกอนและในสายแร่ แหล่งทองคำที่สำคัญ เช่น แหล่งโตโมะ จังหวัดนราธิวาส แหล่งบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แหล่งกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี แหล่งชาตรี จังหวัดพิจิตร ปัจจุบันพบแหล่งทองคำที่มีศักยภาพสูงในหลายจังหวัด ประโยชน์นำมาทำเป็นเครื่องประดับมีค่า ใช้เป็นมาตรฐานแลกเปลี่ยนเงินตรา และใช้ในอุตสาหกรรมอื่น ๆ เช่น ทำเครื่องมือวิทยาศาสตร์ เครื่องทันตกรรม ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ